สวัสดีค่ะ วันนี้ตาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี YouTube ด้วยค่ะนะคะ รายงานตัวคือเก่านะคะ สวัสดี YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ FC นะคะ FC พลังบวกทุกท่านเนาะนะคะ อืม <laughs> นี่เตือหยางเตือหยางหัวนี่ เตือหยางนี่ เตือหยางนี่ <laughs> เตือหยางสวยงามบอนะคะ อ่ะมื้อนี้ก็มานั่งคุยคือเก่าเด้อค่ะนะคะ ความสุขของน้องนะคะ ความสุขของน้องหลาเขาอยู่ไหนมื้อนี้ยังบ่กลับเด้อนะคะกำลังจิก็จะว่าจิกลับมื้อนี้บ่พูดน่าจิกลับดอกเออตะกี้เห็นน้องเขานะคะโอ้ยไปขึ้นเบิ่งคลิปของไอ้อหย่างนะ เอ่อบุญตรงเนาะน้องเขาไปขึ้นกระเช้าเด้อบ่แม่นขึ้นกระเช้าเอิ้นอีหยัง เอิ้นก็ยังแบบว่าขึ้นขึ้นตะลิงอ่ะขึ้นตะลิงเอิ้นตะลิงเนาะเออหนาฮักอยู่ตัวน้อยๆ <laughs> พอใส่ตูดใส่หยังแล้วตัวน้อยๆเป็นตาหนาฮักหนาฮักนะเฮ็ดอีหยังน้องเขาก็หนาฮักเนาะพี่พลอยว่าเนาะพี่พลอยมีความคิดของพี่พลอยเองนะว่าเขาหนาฮักว่า อืมที่ว่าน้องเขาบอกว่าที่ว่า FC บอกว่าบ่บ่อยากให้บอกให้น้องว่าจะได้บอกให้แม่ตูบอกให้น้องแน่ว่าแบบว่า อย่าให้ว่า FC เขาไม่ได้ว่า FC เด้อค่ะนะคะ เขาไม่ได้ว่า FC เขาว่าคนนั่นก็คือว่าคนที่ว่าเขาเราคนนั่นน่ะ เขาก็ฮู้เลยว่าคือไขจังซี่นะว่าว่าผู้ใดนะคำเว้ามันสิคือคือกันน่ะล่ะ ไอ้คนน่ะไอ้พวกพลังลบอะที่น้องเขาว่าน่ะ FC พลังบวกนี่น้องเขาบ่ว่าบ่ว่าดอกเพราะว่าน้องเขาฮู้อยู่ คนที่ว่ามันว่าไปคือว่า FC ไอ้พลังลบเท่านั้นน่ะไอ้พวกพลังลบน่ะไอ้พวกซุ่มที่ว่าเว้าอยู่น่ะนะจมงุมงำงุมงำอยู่น่ะนะซุ่มที่ว่าด่านะ ที่ว่าน้องเขาเว้านี่ว่าน้องเขาเว้านี่ไอ้ซุ่มที่ด่าเด้อนะคะไอ้ซุ่มที่ด่าเขาไม่ได้ว่าพวกไอ้ FC พวกโตเด้อไม่ได้ว่าพวกโตนะคะน้องเขาไม่ได้ว่าเขาว่าไอ้คนที่ว่าว่าเขาพูน ว่าอีหยังคือมาหูดีแท้อีหยังที่ไหนพวกที่ว่ากัดกัดน่ะนะไอ้พวกนั้นน่ะนะนะคะ เออก็แปลกดีเนาะน้องเขาก็ไปเที่ยวมีความสุขพาพี่พาน้องพาพ่อพาแม่พาครอบครัวไปเที่ยวเวียงจันทน์เนาะนะคะแล้วที่นี่ก็ก็แวะเที่ยวกันมาแวะกินมาอีหยังก็ทุกอย่างก็ยังโดนว่าโดนอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างนะใช้เงินอย่างหรูหรูบ่หรูเขาก็บ่ได้ไปใส่เงินพวกเจ้าเด้อ หรูบ่หรูเขาก็บ่ได้ไปใส่เงินพวกเจ้า พวกเจ้าบ่ต้องมาว่าบ่ต้องมายุ่งเลย อยู่หน้าที่ของเจ้านั้น หน้าที่ของเจ้าคือหยังหน้าที่ของเจ้าด่าเจ้าก็ไปด่ากับพวกเจ้านู่น แล้วก็เราบ่ต้องมาด่าพวกข่อยบ่ต้องมาด่าน้องลาบ่ต้องมาลาไอ้ FC พลังบวก เจ้าไปว่าของพวกเจ้าไปสั่งสอนพวกเจ้านู่น ไปสั่งสอนพวกโตเองเลยนะไปสั่งสอนโตเองไปสั่งไอ้ไปสั่งสอนพวกคนไอ้คนของเจ้าน่ะไปไปสั่งสอนเด้อ สั่งสอนว่าแบบว่าไปบอกกันนะว่าอย่าให้มายุ่งอย่าให้ยุ่งเกี่ยวอ่ะ เราพอจะน้อยหนึงแบบว่าสงสัยแบบบ่มีแสงทาหาแสงที่น่ะแลนไปพุ่นแลนไปพี่เฮ็ดคือยังกับผีบ่มีสาร เป็นดาหรือโตนยังว่าอยู่ แล้วก็อีหยังบ่จักด่ากันแบบว่า โอ้ยคอยเบิ่งเด้อนะคะคอยเบิ่งเด้อนะคะคอยเบิ่งคอยเบิ่งไว้นะคะเบิ่งไว้แล้วก็จำไว้นำแล้วคนที่ว่าน้องเขาว่านั่นก็คือไอ้พวกเจ้านั่นล่ะพวกพลังลบนั่นล่ะไอ้ที่ว่า มันบ่มีบ่กี่คำดอกคำเว้ามันจะคือคือเก่าไอ้คนที่ว่าด่าน่ะนะคำคำเว้ามันก็จะเป็นแบบเก่าแล้วน้องเขาก็ฮู้ว่าเป็นไผที่นะน้องเขาบ่มาว่าดอกน้องเขาบ่มาว่าดอกพลังบวกน่ะพลังบวกมีแต่ฮักน้องทุกคนน้องเขาเบิ่งอยู่ช่องไหนชึงไหนเอขึ้นไล่น้องเขาก็เบิ่งอยู่ตั้งหัวข้อแบบไหนแบบไหนน้องเขาก็เบิ่งอยู่น้องเขาคนฉลาดเด้บ่แม่นคนนั่นเด้ตั้งแต่เขาสิกล้าว่าเจ้าบ่นะคะกล้าบอกเจ้าบ่เขาก็บ่ได้ว่าหยังเขาก็เว้าดีๆนี่ล่ะเจ้าก็ได้เครียดให้เขาซื่อๆเราทุกคนน่ะน้องเขาบ่เคยว่าบ่เคยว่าเจ้าเลยบ่เคยว่าพวกเจ้าเลยนะคะแล้วที่นี่มีแต่พวกเจ้านะมาว่าเขาพอมาว่าเขาแล้วเขาก็ตอบโต้เอาก็เครียดที่นี่เป็นตุเป็นตะแล้วมื้อนี้คือกันช่องของแม่ตุน่ะ มีคนมาเม่นว่าหยังเอ๊ะกับบ่พ้นวงคือเก่าเด้อว่าซั่นเด็กบ่พ้นบ่พ้นวงคือเก่าว่าซั่นเด็กเว้ามาได้บ่บ่พ้นวงคือเก่าบ่พ้นน่ะมันคือบ่พ้นวงนั่นน่ะเขาบ่ไปอยู่แล้ว วงอื่นน่ะ ติดต่อเขามาตั้งหลายวง เจ้าเข้าใจบ่วงอื่นน่ะ ติดต่อมาตั้งหลายวงคุยตั้งหลายวงแล้วเราที่ว่าอยู่ที่น้องเขาว่าน้องก็สิเอาใครเพราะว่าน้องเขาก็ยังบ่มีคำตอบน้องเขาก็ยังบ่ตอบใครทั้งนั้นน้องเขาก็แค่คุย เพราะว่าอีอีหยังอะไรอย่างแบบว่ามันต้องรอเอกสารรออย่างอีหลายอย่างถ้าเอกสารบ่ครบบ่มาค่ะ แล้วพวกเจ้าก็ยังมาเว้าว่าก็บ่พ้นวงคือเก่าเนาะเอ้าเขาบ่ได้ไปวงนั่นเด้อเขาบ่ได้ไปวงเก่าเขามาวงใหม่เขามาวงในตัวบอกใจว่าอย่างในย่านแต่เขาที่มาแต่วงย่านแต่เขาที่มาอยู่เมืองไทยย่านแต่เขาที่มาแต่วงเอ้ยเจ้าบ่ต้องย่านดอกถ้าน้องเขาขึ้นวงไหนนะ เอฟ ซี สองเท่า F ได้ เอฟ ซี สองสั่นเลยบ่ต้องย่านค่ะบ่ต้องย่าน ถ้าคุณเฮ็ดดีทำดีคิดดีทำดีอ่ะคนก็หลาย เอฟ ซี ก็หลายบ่ต้องย่าน เว้นแต่ว่าคุณคิดจังไดอ่ะคิดจังไดก็เขาอ่ะคิดแบบไหนล่ะเราก็เคยเว้าแบบไหนล่ะแม่นบ่เคยเว้าแบบไหนเนี่ยแล้วคุณก็แบบย่านนั่นแล้วที่เนี่ยเคยเว้าอีหยังก็เขาไว้อีหยังก็เขาไว้น่ะก็ย่านนั่นแล้วแม่นบ่ล่ะเอ้ยเขาบ่เว้าดอกน้องเขาบ่เว้าดอกเรื่องมาแล้วก็แล้วไปแล้วน้องเขาบ่เว้าจบมันก็จบไปแล้วน้องเขาบ่ยุ่งดอกนะคะแล้วคนที่ว่าที่มาขึ้นวงใหม่นี่นะที่ว่ามาขึ้นวงใหม่นี่นะวงก็บ่แม่นวงเอ้ยจักละวงไหนเราบ่ฮู้แต่ว่าเป็นวงใหญ่ก็แล้วกัน วงไหนเราบ่ฮู้แต่ว่าเป็นวงใหญ่นั่นแหละแต่ว่าที่น้อยที่ใหญ่ที่วงใหญ่วงน้อยถ้าเกิดว่าถ้าน้องได้ขึ้นแล้วนะถ้าเกิดว่าเอกสารครบนะอีหยังครบทุกสิ่งอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะน้องนะไอ้วงนั้นน่ะที่ใหญ่ที่ถึงจะเป็นวงน้อยวงนั้นก็ที่ใหญ่ทันทีเลยเพราะว่า เอฟ ซี เอฟ ซี ต้องตามน้องไปทุกคนนั่นสินะ มีแต่ว่าพวกเจ้าน่ะแหละย่านย่านน้องที่ไปวงนั้นวงนี้ย่านเจ้าน้องก็สิดัง โอ้ยบ่ต้องไปบ่ต้องไปย่านดอกโตโตได้เท่าไหร่โตก็ซ้ำเอาซ้ำนั่น เจ้าน่ะได้เท่าไหร่ก็เอาซ้ำนั่นน้องได้เท่าไหร่น้องเขาก็เอาซ้ำนั่นเขาบ่เคยคิดเด้ไอ้คำที่ว่าล้านวิวคือกันบ่ต้องมาเว้าเลยหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวหนึ่งวันสามล้านวิวอีหยังให้เห็นเว้ากันโอ้ยเว้าแดกเว้าดันบ่ต้องมาเว้าแดกเว้าดันดอก พวกข่อยน่ะบ่เคยเว้าอีหยังว่าบ่เคยเว้าว่าแบบว่าสิถ้ามันได้หนึ่งหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวมันก็จะดีเว้าคำนี้เว้ากันคำนี้ถ้าหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวมันก็จะดีแต่ว่าน่ะตกบ่ต้องไปเว้าจังสั้นกี่มือก็ได้มือแล้วจะเป็นหมื่นวิวสิบวิวยี่สิบวิวเป็นหมื่นวิวเป็นร้อยวิวอีหยังแบบนี้ตัวก็ค่อยว่ากันไปเพราะว่าแบบไปเรื่อยๆบ่ใช่ว่าหนึ่งวันสามล้านวิวหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวอีหยังเอามาเว้าแดกเว้าดันโอ้ยบ่ต้องมาเว้าดอกนะคะทำใจดีๆไปพวกสูบ่ต้องมาว่านะคะเขาจะขึ้นเขาจะมาวงไหนขึ้นวงไหนก็บ่ต้องไปยุ่งกับเขาดอกให้เขามานะคะแต่ถ้าเอกสารถูกต้องเราอ่ะเขามาได้อยู่แล้วแล้วกี่วงกี่วงน่ะคุยกับน้องอ่ะ ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเอกสารพร้อมแต่ว่าน้องเขาก็ยังบ่เว้าอีหยัง ว่าน้องเขาก็อยากจะทำเพลงเขาก่อนให้เพลงออกมาให้มันได้ดีจังซี่น่ะ ออกมาแล้วก็น้องน้องก็ยังมีผลงานเพลงอีกประมาณสองสามเพลงประมาณสามเพลงอ่ะที่รออยู่อ่ะตอนนี้อ่ะ เพราะว่าต้องค่อยๆไปปล่อยทีละเพลงก่อนเข้าใจเด้อนะคะบ่ต้องมาว่ากันจังซั่นมาว่ากันจังซี่บ่ต้องย่านว่าว่าโอ้ยขึ้นวงคือเก่ามาวงคือเก่าเนาะว่าแต่นี่คือเจ้าคือย่านแท้น้องก็ที่มาวงเจ้าก็มาคือย่านแท้ย่านหยังบ่ต้องไปย่านทำใจดีๆทำใจเย็นๆไว้นะคะคุณก็เชียร์ของคุณไปนะคะเราพวกเขาก็เชียร์ของเขาไปศิลปินของเขาไปก็เท่านั้นเนาะทำใจดีๆบ่ต้องแบบว่าเฮ้ยมันขึ้นมาวงนี้แล้วเฮ้ยก็มาวงคือเก่าเนาะว่าแต่เนี่ยเว้ามาได้ หูอยู่ได้ว่าว่าไขน่ะมือมือที่เว้ามามือเนี่ย อืม เอาซ้ำนี่ล่ะขี้ข้านเว้าขี้ข้านเว้าเนาะซ้ำนี่ล่ะบ่อยากเว้าขี้ข้านเว้าแล้วมันก็แบบซ้ำนั่นคือเก่า ทำใจดีๆทำใจลุ่มๆไว้บ่ต้องมาเดือดร้อนกับเขาหรอกเขาจะขึ้นวงไหนก็บ่ต้องมาเดือดร้อนเขาจะได้จักไอ้กี่ล้านวิวเท่าใดก็อีหรือว่ากี่ร้อยวิวเป็นกี่ร้อย กี่ร้อยเท่านี้น่ะเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นแสนก็บ่ต้องมายุ่งกับเขาเด้อนะคะบ่ต้องมายุ่งนะคะบ่ต้องมาวุ่นวายเลยเด้อนะคะแล้วก็บ่ต้องเอาไปเว้าเขาเสียหายเพราะว่าพอเว้าเขาเสียหายมันก็เว้าเขาตัวเองว่าเจ้าล่ะหน้าตาคือบ่คือเขาอุ้ย